สวัสดีค่ะ พบกับกูรูจอยนะคะ จาก Money Guru Thailand by checkraka.com ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 22 Money Expo 2022 ค่ะ งานจัดขึ้นที่อาคาร Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานีนะคะ การจัดงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Wealth to Wellness ความสมดุลแห่งชีวิตค่ะ บรรยากาศของงานจะเป็นยังไง จะมีโปรโมชั่นการเงินอะไรที่โดดเด่นน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย งานปีนี้ก็จะมีแบ่งเป็นโซนหลักๆ ทั้งบริการการเงินการลงทุน บริษัทประกันภัย Health and Wellness Lifestyle ซึ่งจากที่มองคร่าวๆนะคะ บูธการเงินเยอะมากเลยค่ะ และที่แน่ๆเลยคือแต่ละที่ขนโปรโมชั่นเด็ดๆมามากมายแน่นอน อันดับแรกนะคะ เราจะพามาดูบูธ Cash Joy ค่ะ สินเชื่อน้องใหม่จากเกาหลี เขามาร่วมงานมหกรรมการเงินเป็นครั้งที่ 2 แล้ว จะมีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่ยื่นสมัครสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล Cash Joy บัตรกดเงินสด Cash Joy Easy หรือสินเชื่ออเนกประสงค์ รับของสัมมนาคุณกันเลย 2 ต่อค่ะ ต่อที่ 1 เพียงยื่นเอกสารครบภายในงาน Money Expo 2022 รับของสมนาคุณทันที เป็นแก้วน้ำ Cash Joy Fancy หรือหมอนผ้าห่ม Cash Joy ค่ะ ต่อที่ 2 เมื่อได้รับอนุมัติสินเชื่อ และมียอดเบิกถอนเงินสดตามเงื่อนไข รับของสมนาคุณเป็นกระเป๋าเป้ Cash Joy Easy หรือกระเป๋าเดินทาง Cash Joy Duo ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Cash Joy เขาก็ยังมีสินเชื่อผ่อนมือถือ Cash Joy ค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ที่สนใจผ่อน iPhone 13 กับร้านค้า J-Mart ภายในงาน Money Expo 2022 เพียงสมัครสินเชื่อและได้รับอนุมัติ รับทันทีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ใน 3 รอบบิลแรกค่ะ และผ่อนนานถึง 24 เดือนไปเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ ทาง Cash Joy ก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ที่สมัครสินเชื่อและได้รับอนุมัติภายในงาน รับสิทธิพิเศษ 2 ต่อกันไปเลย ต่อที่ 1 ฟรีค่าธรรมเนียมการตรวจประเมินสภาพรถยนต์ และต่อที่ 2 รับกระเป๋าเดินทาง Cash Joy Duo ขนาด 17 นิ้ว และ 12 นิ้ว ไปเลยอย่างละใบค่ะ ได้ทราบโปรโมชั่นกันไปครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้อง MC ข้างในค่ะ ว่านอกจากนี้แล้วบูธ Cash Joy ยังมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะ ค่ะ แล้วเราก็อยู่กับคุณจีนนะคะ MC สาวสวยจาก Cash Joy ค่ะเดี๋ยวให้คุณจีนเล่าให้ฟังนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับใครที่มาเยี่ยมชมภายในบูธ Cash Joy ของเรานะคะ นี่ด้านข้างนี้กับวงล้อค่ะ เพียงแค่มาเพิ่มเพื่อนใน LINE นะคะ หรือว่ามากดไลค์เพจของเราค่ะใน Facebook นะคะ หรือว่า Instagram ก็จะได้หมุนวงล้อ ซึ่งไม่ว่าจะตกช่องไหนเนี่ยเรามีของสมนาคุณมอบให้ เพราะฉะนั้นมาเยี่ยมชมบูธของเราเนี่ยได้รับของรางวัลกลับบ้านไปแน่นอน แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรม
ค่ะ
ด้านนู้นจะมีตู้สติกเกอร์ ใครเป็นสายแบบอันยองเกาหลีแบบนี้นะคะ มาถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ แค่มาถ่ายภาพภายในบูธนะคะ แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าใครที่มาสมัครสินเชื่อของเราก็ได้ ก็จะมีสิทธิ์ได้ถ่ายรูป แล้วก็เราจะให้เป็นรูปกลับบ้านไปด้วยค่ะ ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่บูธ Cash Joy ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบูธอื่นๆ ว่ามีโปรโมชั่นการเงินการลงทุนที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างนะคะ เริ่มกันที่ธนาคารออมสินกับโปรโมชั่นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 109 วัน อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 10.90% ต่อปี สินเชื่อบ้าน ดอกเบี้ยพิเศษ 1.75% นาน 1 ปี ต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ภายในงานด้วยนะคะ สินเชื่อ SME อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2.99% นาน 2 ปี กับวงเงินกู้สูงสุดถึง 20 ล้านบาท มาต่อกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์กับโปรโมชั่นเงินฝากสลากออมทรัพย์หน่วยละ 1,000 บาท ลุ้นรางวัลใหญ่สูงสุด 1 ล้านบาท จองสิทธิ์ภายในงานรับของสมนาคุณเพิ่มด้วยนะคะ สินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย 2.60% ต่อปีทรัพย์ NPA ผ่อนดาวน์ 0% นานสูงสุด 24 เดือนไปเลยค่ะ ธนาคาร CIMB กับโปรโมชั่นเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus ดอกเบี้ยสูงสุด 1.60% ต่อปี ออมทรัพย์ Shield D CIMB ไทย ดอกเบี้ยสูงสุด 2.00% ต่อปี สินเชื่อบุคคล Personal Cash อัตราดอกเบี้ย 9% นาน 12 เดือน สินเชื่อบ้านใหม่ บ้านมือ 2 อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรก 2.49% วงเงินกู้ 2 ล้านบาทขึ้นไป ถัดมากับธนาคารกรุงเทพค่ะ เปิดบัญชีเงินฝากประจำ รับของสมนาคุณ เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ย 0.5375% ต่อปี สินเชื่อบ้านบัวหลวง อัตราดอกเบี้ยพิเศษ MRR ลบ 0.75% พิเศษ ส่วนลดอัตราดอกเบี้ยปีแรก 0.25% ต่อปีค่ะ โปรโมชั่นประกันภัย Be Together Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้ม คุ้มครองครบทั้งชีวิตและสุขภาพ รับบัตรของขวัญ Starbucks มูลค่า 1,000 บาท มาต่อกันที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ กับสินเชื่อเงินสดทันใจ อัตราดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 30 วัน ทรัพย์ NPA ลดสูงสุด 60% ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือน กู้ได้สูงสุด 100% ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ถัดมากับธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ โปรโมชั่นบัตรกดเงินสด Speedy Loan อัตราดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99% นาน 1 ปี บัตรกดเงินสด Speedy Cash อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% สูงสุด 3 รอบบัญชี สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้าน ดอกเบี้ย 3.99% ต่อปีค่ะ ตามมาด้วยธนาคารกรุงศรีอยุธยา กับสินเชื่อบ้านกรุงศรี อัตราดอกเบี้ย 0% 3 เดือน แถมยังลดค่าธรรมเนียมประเมินราคาหลักประกันลง 50% โปรโมชั่นประกันชีวิต สมัครและชำระเบี้ย 1 ล้านบาท รับทองคำแท่งมูลค่า 50,000 บาท ถัดมากับธนาคารกรุงไทย สินเชื่อที่อยู่อาศัย อัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรกเริ่มต้น 1.88% ต่อปี ฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ โปรโมชั่น NPA Birthday Sale ลดราคาขายสูงสุด 55% ค่าโอนกรรมสิทธิ์ผู้ซื้อจ่ายเพียง 1% เท่านั้นนะคะ สินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจ อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี นาน 2 ปีแรก ระยะเวลาผ่อนนาน 10 ปี หรือจะรวมหนี้กับสินเชื่อบ้านให้เงิน อัตราดอกเบี้ย 4.72% ต่อปี วงเงินกู้สูงสุดถึง 20 ล้านบาท และเรื่องที่คนขอสินเชื่อไม่ควรพลาด กับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ที่จะมาให้บริการตรวจเครดิตบูโรฟรีภายในงาน และสามารถรู้ผลได้เลยทันทีนะคะ ค่ะ และจากที่เจเดินดูโปรโมชั่นมาทั่วๆงานแล้วนะคะ ถ้าพูดกันในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ชนะเลิศเลยก็จะเป็นเงินฝากเผื่อระยะพิเศษ 109 วันจากธนาคารออมสินค่ะ เขาให้อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 10.90% ต่อปีค่ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจต้องจองสิทธิ์ภายในงานนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนสินเชื่อบุคคลนะคะ ก็มีโปรโมชั่นมากมายเหมือนกันค่ะ มีทั้งแบบของแจกของแถม สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ แต่ถ้าพูดถึงโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ก็ต้องอันนี้เลยค่ะ สินเชื่อ Cash Joy ค่ะ เขามีทั้งแจกของพรีเมียม มีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ และยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกในงานอีกด้วยนะคะ ส่วนสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรีไฟแนนซ์ สินเชื่อธุรกิจนะคะ ความเห็นส่วนตัวเจ๊ก็คือมีโปรโมชั่นมากมายหลายธนาคารที่น่าสนใจค่ะ จะเป็นฟรีค่าธรรมเนียม ดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยพิเศษ ลองมาเลือกเปรียบเทียบ แล้วก็เตรียมเอกสารมายื่นสมัครภายในงานกันได้เลยนะคะ ปิดท้ายกันที่กิจกรรมเวิร์กช็อปและฟรีสัมมนาค่ะ คนที่สนใจเรื่องเทรนด์การเงินการลงทุนใหม่ๆ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ งานนี้มีให้ฟังเพียบ ไม่ตกยุค ไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ ต้องถือว่างาน Money Expo 2022 เป็นงานที่รวบรวมผู้ให้บริการทางการเงินไว้แทบจะครบทุกที่เลยนะคะ เรามาที่นี่ที่เดียว เราสามารถเลือกเปรียบเทียบข้อเสนอ และสมัครสินเชื่อบริการต่างๆ ได้แบบครบถ้วนกันเลยค่ะ เพื่อนๆที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะคะ สามารถมาร่วมงานได้ที่อาคาร Challenger Hall 2 ถึง Hall 3 Impact เมืองทองธานีค่ะ งานจัดขึ้นในวันที่ 12-15 พฤษภาคม 2565 นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Money Guru Thailand by checkraka.com เว็บไซต์ checkraka.com และช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ วันนี้เจต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ